กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสแล้วก็ ตามชื่อคลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะทำคลิปที่ดูคลิปผียังไงไม่ให้กลัว ซึ่งผมก็ไปคิดมานะครับ ปกติเราจะดูคลิปผีแล้วแบบ มึงจะจริงไม่จริงก็ช่าง ขอแค่หลอนไว้ก่อนนะครับ มันก็น่ากลัวแล้ว แต่คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า มันเฟกหรือมันจริงนั่นเอง โอเค ไป มีเสียงเด็กร้อง โอ้โอ โอเค โอเค อันนี้ถึงแม้ว่า
Niño.
ได้อยู่นะ ถึงแม้ว่ารู้ว่ามันเฟกนะครับ แต่ มันมีอยู่2กรณีนะครับแบบนี้1 green screen คือฉากเขียว แล้วก็ตัดเด็กเอามา โปะมาแปะอะไรแบบนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ double take นะครับ คือถ่าย2รอบ รอบแรกไม่มีเด็ก รอบ2มีเด็ก แล้วก็เอามาแปะกันเท่าที่สังเกตนะครับ เหมือนหัวเด็กมันจะ ขยับไม่ตามเฟรมอะ ใช่ไหมเอาดูสิ
Niño.
ถ้าเป็นการตัดต่อก็ถือว่าค่อนข้างเนียนนะครับ เอาเป่ายิงฉุบกับกระจก โอเค ไอ้นี้ยิ่งง่ายกว่าตะกี้อีกนะครับ เดี๋ยวมีต่อแฮะ เฮ้ย เฮ้ยโว้ ขึ้นอย่างหนัก ขึ้นอย่างหนัก โอเค มุกกระจกนะครับ ค่อนข้างตัดต่อง่ายนะครับ โอ้โห อันนี้ขึ้นหนักมาก ยังไม่หยุดเลย หนังไก่ขึ้น รู้ว่าตัดต่อแต่ก็กลัวอยู่ดี
Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah!
เดี๋ยวนะ
Guys, gua udah zoom. Kang Adit, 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 Kang Adit.
ปากบอกว่าจะทำคลิปผีที่ดูแล้วไม่น่ากลัวนะครับ แต่แม่งขนลุกทุกอันเลย <laughs> อันนี้ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแบบว่าเขามีเชือกดึงนะครับ แต่บังเอิญมันลอยทะลุเพดานซะงั้น
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah!
แล้วตามที่กล้องสั่นนะครับ ก็คือ แม่งคีย์เฟรมลำบากมาก ถ้ากล้องมันสั่นขนาดนี้ ท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ยครับเฟกหรือจริง คอมเมนต์ เหมือนข้างล่างเขาโปร่งใสหรือโปร่งแสงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ช่วงแรกกล้องมันสั่นมาก ซึ่งมันจะ set keyframe ลำบาก แต่ช่วงสองอยู่ดีๆกล้องแม่งนิ่ง หรือเขาเอาตั้ง อันนี้ไม่รู้นะครับ จริงหรือ fake ท่านผู้ชมคอมเมนต์ โอเค อันนี้ในเงามันมีเด็ก แต่ข้างนอกไม่มี โอกาสเป็นจริงสูงหรือเปล่านะครับ อาจจะ double take ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูจาก real time แล้ว ผมเอนไปทางจริงแล้วกัน real แล้วกัน โอเค เพลงนี้โอเค อย่าบอกว่าอย่าโดนเซ็กดากนะ อย่านะ โอเค ไม่ใช่ ผมว่า fake ว่ะ น่าจะนะ โอ้โหเสียงเด็กหัวเราะโอ้ย เดี๋ยวผมไม่เห็นอะไรเลยมืดตื้อๆแต่ตะกี้ได้ยินเสียงเด็ก อ๋อ มีคนนอนอยู่ข้างใน โอเค เอ้ยอันนี้ลุก อันนี้ลุก เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็หาย ไอเสียงเด็กหัวเราะนี่แม่งขนลุกตลอดเลยว่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าเฟกหรือเปล่าเนี่ยครับ จังหวะดึงผ้าเขาไม่น่าจะดึงผ้านะ เพราะว่าถ้าดึงผ้าปั๊บเราจะไม่เห็นขาใช่ไหมเป็นผมเลิกขึ้นแบบนี้มากกว่าเพื่อที่เราจะได้เห็นผมว่าเฟก ดูได้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้มุมกล้องปกติ แต่ไอ้ที่แปลกก็คือเอามือยัดเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยคนเวลสูงจะรู้สึกแปลกๆนี่ แม่งไปเรื่องนู้นอีกแล้ว อ๋อครอบครัวนี้อีกแล้ว อุ้ยมีอะไรโผล่มาด้วยตะกี้
Oh my God.
โอเค ครอบครัวนี้เจอบ่อยจนแม่งต้องคิดว่าเฟกอ่ะจริง โอเค ถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนะคุณแม่ใจแข็งนะครับออกไปดู ถ่ายคลิปด้วยเอาประตูปิด แล้วเปิดไม่ได้ชัวร์แบบนี้ แล้วไอเด็กที่เล่นเกมอ้าวเปิดไม่ได้
What the hell is that locking door?
โอเค ครอบครัวนี้เจอ บ่อยจนคิดว่าเฟกอ่ะ แน่นอนผมว่าเฟก อ่ะ ไอ้นี่หนักใจเลย ออกแนว UFO ลักพาตัวนะครับแบบนี้น่าพูดถึงก็มาอีกแล้วผมบอกแล้วว่าครอบครัวนี้โดนบ่อยมาก ผมเคยทำคลิปผีดึงเก้าอี้มันไปแล้วรอบนึง อ้าวโอ้โห อีกสักทีอีกสักรอบ เหมือนโดนเชือกดึงนะครับ ใครคิดยังไงคอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมก็เคยดูแล้วนะแต่
Going for a walk and I look up and I see my neighbors.
นั่นแหละผมว่า มันก็น่าจะจริงแหละ เขาทำพิธีกรรมอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแต่ประเด็นคือเขาหันมาหมด มันขนลุกตอนไอ้หันมาหมดนี่แหละ
So this video recently went viral, and it's been making its rounds in the paranormal community. Shows a tricycle pedaling by itself. Some people believe it's remote controlled. Others believe it's something paranormal. What do you say? So this
ใช่อย่างที่เขาคิดเนี่ยบางคนก็คิดว่า มันเป็นรีโมทคอนโทรลซึ่ง เนี่ย ไอ้เครื่องอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ชัวร์นะครับแล้วก็โยงสายขึ้นมาบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วตรงนี้เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับถ้าตรงไม่มีตรงนี้นะ อาจจะคิดได้ว่า อาจจะจริงอยู่นะครับแต่นี่ fake โอเคอันนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับ วิดีโอ generate อยู่แล้วชัวร์ ถามว่าน่ากลัวไหม โอเคถ้าไม่เปิดเสียงก็ไม่น่ากลัวนะ <laughs> ไม่น่าเปิดเลยกูนี่ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ prank เป็นการแกล้งมากกว่านี้ครับ ก็มันเกิดขึ้นจริงแหละแต่มีคนเซตฉากอะไรแบบนี้ เฮ้ยทำแนวนี้แล้วเพลินว่ะ <laughs> คือมันได้ดูเรื่อยๆนะครับ เรามานั่งวิเคราะห์กันก็เพลินดีเหมือนกันนะ โอเค ยังไงวะเนี่ย ไม่มีอะไรติดอยู่กับข้างล่างด้วย ไม่ได้มีเชือกด้วย ถ้าเชือกมันจะดึงไม่ได้ มันเหมือนรถบังคับมากกว่า รองเท้าสีดำล้วน อย่าว่าผมนะ คิดในแง่ ถ้าเราเป็นผีเราไม่มีอะไรทำเราจะไปหมุนรองเท้าเล่นหรือวะ เออ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่คิดแล้วทำให้ไม่กลัว ไอ้ผีเปิดประตูมึงว่างอะเปิดประตูเล่น <laughs> อะไร เออ คิดแบบนี้มันก็ไม่กลัว อีกสักอัน ดูก็รู้นะว่าทำขึ้น แต่ก็ ถ้าเป็นเหตุการณ์จริง ๆ ที่ไปเจอก็น่ากลัวอยู่นะ โอเค ผมเคยดูแล้วอันนี้ ปีนเสานะครับ ผีตุ๊กแกเหรอ เอ็งลอยได้ไม่ใช่เหรอวะ ทะลุนู่นทะลุนั่นทะลุนี่ลอยก็ลอยได้ทำไมต้องปีนเสาด้วยอ่ะ โอเค พอคิดแบบนี้แล้วมันไม่น่ากลัวเลยแฮะ อีกสักอันไม่มีอยู่จริง อันสุดท้ายละสัญญา เช่าหนีมากไหมเนี่ย
الرحيم.
เอาไม่ใช่บาบังว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ทำนานเหมือนกันนะบังเนี่ย อ่าฮะ โอ้โห อย่าบอกว่าใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะน่ะ
بالله مين انت؟ تعال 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 تعال.
โอเคบังวิ่งชาร์จ เออ
بسم الله الرحمن. بديش يأذيني يا اخوان والله.
วิ่งชาร์จเลยบัง ตามสเต็ป
بديش انأذي. في حد؟ انا بديش انأذي يا اخوان لانه اصلا
โอเค อันนี้รีคลิปนะครับ
هيو مين انت؟ تعال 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 تحكي معي، ممكن اشوفك كمان مرة.
ต้องทำเหมือนผีฟิลิปปินส์อ่ะ บางแม่งต้องถือไม้อ่ะ แล้ววิ่งใส่ <laughs> สุดท้ายก็หวดหัวผีอะไรแบบนี้ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็อาจจะไม่น่ากลัวหน่อยนะครับเพราะวันนี้เรามาในแนววิเคราะห์ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก บางอันก็ขนลุกจริงนะ ถึงแม้รู้ว่ามันจะเฟกนะครับบายสวัสดีครับ เย้